สวัสดีครับท่านอบตครับผม สิกะสิ้นแล้วบ่อบตคือมา
สิ้น นี่หลังปีใหม่ก็สิ้นแล้ว
บ่
เป็นมันเด่นน้ำพี่น้องว่าจังไดก็ได้อยู่แล้วดอกไฟน่ะ
ตั้งแต่เขาเป็นอบตมาจักปีแล้วกว่าเจ้าเป็นมันคือโพดแท้
3-4 สมัยเอาเด้
ปาดเว้าอยู่นี่สิบ่ให้คนอื่นเป็นนำเลยบ่
โอ้ยเป็นว่าได้พี่น้องข่อยมันหลาย
โอ้ยตายเลย
แล้วรถจ้างก็บ่สู้ข่อยจัก
เว้าอยู่นี่ลูกหลานข่อยสิบ่ได้เกิดเลยตัวคันเจ้ามีชีวิตอยู่นี่
บ่ได้เกิดแล้วคันนอกเขาจะสิ้น อายุพุ่นแล้ว
สิมีตั้งแต่นามสกุลคอมเงินเป็นอย่างเดียวแม่นบ่
ครับมันก็เบิ่งแล้ว
เลขาเจ้าบ่นั่งอยู่หั่นน่ะ
แม่นี่พ่อบักเซอร์บี้นี่
เจอรี่ปาดโธ่
ลูกแกอยู่สุดาน
พี่น้องบ่เป็นธรรมดานี่เป็นนี่12ปีแล้วนี่
ครับ
บัดนี้ คัน สิ้นงวดนี้ก็ยังสิลงอีกบ่เดี๋ยวนี้
อีกเป็น6 สมัยเลย
ปาดโธ่มันคือปวดคือปวด
พี่น้องหลาย บ่มีผลงานหยังแต่เปลี่ยนมา
เอ้า เจ้าเป็นได้จังไดเจ้าบ่มีผลงานเดี๋ยวนี้
อาศัยพี่น้องยังวะ
โอ้ย ใช่พี่น้อง
พี่น้องเขาหลายบ่สู้ใครดอกแกจะ
บัดยามอันลงอบตนี่คนก็ผิดกันดีแท้ คนก็ผิดกันดีแท้
หลายกลุ่มหลายพวกหลายฝ่าย
หลาย
ยาเขา
บัดอันยามมันอันมีการเรียกตั้งสั่งกัน
แม่น ระบบกันแล้ว
มันเป็นจังซั่นติ
สู่ข้ามาได้ดอกเฮ็ดจังไดก็ได้
แม่นอยู่เขา กระแสเจ้ามันก็ดีเนาะเนี่ยเจ้าก็เป็นคนร้องเพลงม่วนพร้อมเนาะ
เรียนตามหน้าตามหลังเฮียนงานอยู่ไสก็ไปโลด
ซอยเขาบ่
บ่แล้วไปซอยกินนี่แหล้ว
ห่วยว่าทางมาเนี่ย โอ้ยแม่นอยู่บ่คุณแม่
โอ้ยหูจักก็ตัว โอ้ตัวไปต่อเมาเนาะ
อบตเมา
กินอย่างเดียวอะไรกินแล้วบ่จ่ายพร้อมนะ
แต่ว่ากันคะแนนเจ้ามันมาแต่ไส
พี่น้องหลาย
ผู้ใดก็ว่าเจ้าสิบ่สอบอันบ่ผ่านจักเที่ย
เอ้ยแล้ว
มันเจ้าแจกเงินเขาบ่
โอ้บ่ได้ลงทุนป่ะ
บ่ได้ลงทุนแม่นบ่
ใส่พี่น้อง นี่สมัยสิมาเยอะขึ้นว่าสิแข่งอีกนะผู้ใดก็ได้
บอกกันเลย
โอ้ย เรียนหลายได้เงินนะว่าน่ะ บ่ได้
บ่คนนี่ โอ้ยคนว่าล่ะพี่น้องหลายเนาะ
พี่น้องก็หลาย บ่ทันข่อยดอก
เฮาได้แจกซีนแจกเนี่ยบ่
โอ้ยมีแต่ไปกินน้ำเขาล่ะบ่สิแก่
นี่ตาโอ้ย กินแล้วเขาอีกแล้ว
เออ
โอ้ยข้อยก็นึกอันพี่น้องเจ้าเอาเจ้าอยู่ดอกเนาะ
บ่คิดกันเจ้าซาแล้วแต่กระดาษก็บ่คิดรมเด้อแต่บ่ไหว
เอ อ เออ
เออ
คันบ่เอาว่าต่อไป
นี่พ่อซะบี้กันเนี่ย ซอยกันตลอด
อันผู้นี้อันเจ้าก็อยู่กับเจ้ามาตลอดบ่
แต่8 สมัยบ่4 สมัยอยู่ร่วมกันมาตลอดผู้ขับรถคนขับรถ
คนขับรถแต่มีเรามีรายได้นำบ่ล่ะ
เอาก็ ให้ใส่เบี้ยอยู่
บ่
เออ
อันออกคนละเครื่องกันบ่
เอาคนละครึ่ง ได้มื้อนึงได้มื้อนึงกันบ่เบิดล่ะ
โอ้อัน เงิน10,000อะน่ะ
เบิดละ
โอ
สอ้งมือเกลี้ยงตับ
อบตข้ามเมียนหมดเลยคือเก่า
เออ
โอ้ยตายเลยว่าสิเฮ็ดสิได้คืนง่ายบ่ล่ะบัดนี้
โอ้ยแล้วรถเดียว
คัน โอ้ยประวัตินี่มันสิซัวคักกระดอกกระเดีย
มากระเป๋าเขามือลิงมันก็แล้วรถเดียว
ใครอยู่ดอกบ้าอัน อยู่วัดเฮาเพิ่นบ่อ่านประวัติเนาะ คันเป็นหยังมาก็เผาพร้อมกันโลด
อ่านนี่มึงเรียบร้อยแล้วบ่มีหม่องดีแล้ว
แต่ว่าเขาก็สิย่องคือเก่าหั่นล่ะ
เอาแต่ว่ามันนั่นอยู่
เป็นอบต.มา12สมัย
ทางหลายๆเส้นแล้วทาง
ทางหลายๆเส้นแล้ว
เรียนเขาเรียนตลอด
เส้นที่เจ้าของที่สุดนี่เส้นใด
เออเส้นประคาด
เส้นปากคาด
<laughs> เส้นประคาด
เจ้าโอ้อันคาราโอเกะบ่
เออเส้นประคาดคล้
โอ ยเจ้าก็ได้เนาะ
องเงินแล้วไอ้นะต้องห่วงเป็นทั้งร่วงก็ได้เป็นได้มือนึงเนาะ
เป็นพันโลง
เออเพราะว่าหลายตำแหน่งเขาให้ออก
เขาเลยให้ออกติ
เออ
อาหารที่เจ้าชอบที่สุดนี่คืออิหยัง
เตา
ฮะ
เตา
โอ้ออมเตา
<laughs> เออออมเตา
เตานี่เตาไทยหรือเตาทั้งสปป.
ทั้งไทยทั้งปอปอ
โอ้คันข้านมาแตะพุ่นกัน
มักหมด เออ
กะออมคือเก่า
ออมก็เก่า
โอ้ผู้นั้นเด้
เออ
ผู้นั้นเด้
พวกนี้ก็มักเตาคือกัน
ว่าเอาใส่แว่นตาใช่ไหม
เออ
เออจังได้ไหมเว้ย
กินเต้าดีกันได้นี่ก็ได้
เออ
นึงว่าไปกิน
คุยนัวหัวม่วนอันนี้บางเที่ยก็เลี้ยงจริงบางเที่ยก็บ่เลี้ยงจริงเด้อครับแต่ว่าเพิ่นเป็น
บ่ไลฟ์สด
เป็นอบต.อีหลี
เรื่องจริงก็เป็นเรื่อง
มันเป็นอบต.อีหลี12ปีแล้วเนาะ12สมัยบ่ฮะ
เอาอีกสี่เป็นไงเป็น16
พวกถ้วย เกียรติยศถ้วยความดีนี่บ่มีฮอดหม่องสิไว้
เอ้ยกล่องเอเลี่ยอยู่
ปาดโธ่ปาดโธ่บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่
เต็มอยู่เฮียน โอ้ยบ่ได้เอามาให้เบิ่งเว้ย
นะครับพี่น้อง เสียงเพิ่นดีดีตัว เสียงเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้ คันเพิ่นร้องเพลงนี่โอ้ย จักหยังเป็นหยังล่ะพี่น้องเอ้ย
ให้
ออกมาลุกออกมาเต้นหมดกันร้องเพลงก็ เต้ยโศกเต้ยโศกให้แน่นี่โพโธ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 พี่น้องนี่ล่ะผู้นี้ล่ะของแม่นเพิ่นได้เป็นอบต.คักเป็นอบต.แน่
นี่ละย้อนอันนี้ละ
เออ ครับผมขอบคุณครับ <laughs>
ครับ